สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Samkok Express โดยผมอาจารย์มิกซ์นะครับในวรรณกรรมสามก๊กแน่นอนแล้วครับว่ามีขุนศึกเกิดขึ้นมากมายมีตัวจี๊ดมีตัวละครนะครับที่มีความโดดเด่นโด่งดังเปรี้ยงปร้างนะครับยกตัวอย่างเช่นตั๋งโต๊ะลิโป้แต่สุดท้ายแล้วครับตัวละครที่มีความคลาสสิกแล้วก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆจนกระทั่งสามารถมายืนนะฮะเรียกได้ว่ามายืนหนึ่งได้นะฮะมีทั้งหมดอยู่สามคนด้วยกันแหมจะเรียกว่ายืนสามก็ได้หนึ่งในสามคนนั้นแน่นอนว่าหลายคนต้องรู้จักคนที่ชื่อว่าโจโฉ โจโฉนั้นมีความโด่งดังอันเนื่องมาจากความสามารถนะครับในการปกครองการบริหารงานการบังคับบัญชาในวรรณกรรมสามก๊กนั้นได้วางตัวละครโจโฉเนี่ยนะครับเอาไว้ในตำแหน่งของตัวร้ายครับต้องบอกอย่างนี้เลยแหละครับว่าเป็นการวาง character ตัวละครโจโฉเอาไว้ในตัวร้ายซึ่งจะมีความแตกต่างจากประวัติศาสตร์เพราะว่าถ้าเรามองในมุมของประวัติศาสตร์แล้วโจโฉนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีความเป็นกลางใช้ลักษณะที่เรียกกันว่า meritocracy ละครับหรือว่าให้ความดีความชอบตามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับผมจะนำประวัติศาสตร์สามก๊กมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแต่ในตอนนี้ภารกิจของ Samkok Express ของผมก็คือมีความพยายามที่จะไปบรรลุจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายแล้วครับของวรรณกรรมสามก๊กที่ประพันธ์โดยหลอกวั่นจงนะครับซึ่งถามว่าวรรณกรรมนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับว่าวรรณกรรมนั้นถือได้ว่าเป็นนิยายที่อิงจากเรื่องจริงก็มีความจริงอยู่มากพอสมควรแล้วก็มีเรื่องแต่งอยู่มากพอสมควรพูดง่ายๆคือว่าเค้าโครงของเรื่องเนี่ยอิงตามประวัติศาสตร์จริงแต่ว่ารายละเอียดคำพูดคำจาบางคำอาจจะเป็นเรื่องของการแต่งโดยใช้เลนส์นะครับแล้วก็ความคิดเห็นอันเนื่องมาจากประสบการณ์ในการเป็นนักวางแผนเชิงกลยุทธ์ของหลอกวั่นจงนะครับซึ่งมีความสามารถเป็นอย่างยิ่งดังนั้นจึงควรค่าแก่การศึกษาเอาละครับในวรรณกรรมเนี่ยโจโฉเนี่ยถูกวางตัวเอาไว้ว่าเป็นตัวร้ายสาเหตุที่บอกว่าเป็นตัวร้ายก็เพราะว่าโจโฉนั้นมี motto ประจำใจที่โด่งดังมาตราบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ปีแล้วก็ยังมีความคลาสสิกอยู่นะฮะ motto ที่หนึ่งของโจโฉก็คือว่าแมวสีอะไรก็จับหนูได้ทั้งนั้นเรียกได้ว่าจะใช้คนดีคนไม่ดีเพื่อไปทำงานให้สำเร็จก็เป็นใช้ได้อันนี้มีปัญหาเรื่องจริยธรรมแน่นอนครับถ้าเราพูดตรงนี้เพราะว่าการที่เราจะทำสิ่งดีๆให้บรรลุได้ไม่ควรใช้กระบวนการที่ไม่ดีให้ได้มาแต่ในทางปฏิบัติครับแน่นอนว่าขวากหนามต่างๆจะบีบบังคับให้โจโฉนั้นจะต้องใช้วิธีการที่เรียกได้ว่าเป็นสีเทาหรือว่าสีดำเลยก็ว่าได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนที่เราเคยคุยกันไปแล้วว่าโจโฉนั้นทำการสังหารแปะเฉียผู้ซึ่งเป็นคนดีนะฮะแต่ว่าโจโฉกลัวว่าเมื่อแปะเฉียเนี่ยไปเห็นว่าครอบครัวของแปะเฉียนั้นถูกโจโฉฆ่านะฮะโดยที่ไม่ตั้งใจเนี่ยก็จะเอาสิ่งที่โจโฉทำนั้นไปบอกกับทางการทั้งๆที่แปะเฉียเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับโจโฉครับดังนั้นนี่คือสีดำที่เป็นจุดดำในชีวิตของโจโฉเลยก็ว่าได้เรียกได้ว่ายาวนานมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเรียกได้ว่าเป็นตำนานที่เป็นจุดด่างพร้อยของโจโฉในมอตโต้ข้อที่สองของโจโฉเนี่ยนะครับก็คือใครยอมทรยศคนทั้งใต้ฟ้าแต่จะไม่ยอมให้ใครแม้แต่คนเดียวทรยศข้าอันนี้คนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำครับแต่ว่าแน่นอนว่าโจโฉนั้นเป็นคนสีเทาคนเทาๆแต่เป็นคนเทาๆที่มีหัวใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับแม่ ว่าไปโน่นก็เรียกว่าโจโฉเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นถึงตัวตนละครับคำพูดคำจาวาทะอะไรต่างๆมันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดแต่นั่นคือวรรณกรรมสามก๊กครับแน่นอนว่าหลอกวั่นจงก็จะมีหลายเรื่องหลายราวที่แต่งเสริมเติมแต่งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตียวเซียนนะครับแล้วก็เรื่องของดราม่าในเรื่องของความรักอะไรต่างๆเหล่านี้อย่างไรก็ตามครับโจโฉถือได้ว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างยิ่งในยุคสามก๊กคนหนึ่งครับผู้นำคนที่สองครับก็คือซุนกวนซุนกวนนั้นสืบทอดสายเลือดและตำแหน่งหน้าที่การงานละครับมาจากบิดาและพี่ชายของเขาที่ชื่อว่าซุนเซ็กซุนเซ็กนั้นถือได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถอย่างยิ่งสามารถที่จะครอบครองดินแดนกลางตังตีหกหัวเมืองใหญ่แล้วก็สามารถครอบครองดินแดนที่อยู่ทางตอนใต้นะครับของแม่น้ำแยงซีเป็นอย่างมากนี่แหละครับก็คือความสามารถของซุนเซ็กเพียงแต่ว่าซุนเซ็กนั้นไปพลาดนะครับในพลาดเรื่องเล็กน้อยเรียกได้ว่าสะดุดยอดหญ้าแต่ศีรษะไปเคกแล้วครับกับหินก้อนใหญ่แต่อันนี้คืออุปมาอุปไมยนะครับจริงๆซุนเซ็กตายเพราะว่าไม่สบายครับแล้วก็โดนพิษโดนอะไรโหหลายอย่างฮะเดี๋ยวผมยังเล่าไปไม่ถึงใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วแต่ว่ายังไม่อยาก spoil สุดท้ายครับคนที่ได้รับการครองอำนาจก็คือซุนกวนน้องชายของซุนเซ็กชายในตาเศร้าแต่ว่ามีบารมีมากเหลือเกินทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีก็คือง่อกกอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าคนคนนี้มาไกลเหลือเกินแล้วครับมาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยแล้วครับทอรองเท้าฟางช่วยแม่ขายของในตลาดนะครับแหมที่อำเภอตุ้นก้วนเนี่ยนะครับสุดท้ายได้มาเป็นจักรพรรดิแหมไม่ธรรมดาครับคนนี้ก็คือเล่าปี่เล่าปี่สืบเชื้อสายมาจากจงซานจิ้งอ๋องก็เรียกได้ว่าเป็นเชื้อพระวงศ์คนหนึ่งแล้วครับแต่ว่าตกทุกข์ได้ยากเล่าปี่นั้นมาไกลเหลือเกินแล้วครับด้วยวาทะคารมคมคายเรียกได้ว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเลยทีเดียวแล้วครับนั่นก็คือเล่าปี่นะโจโฉนั้นเคยได้พูดได้แขวะเอาไว้แล้วครับว่าซุนกวนนั้นคือคนขี้ขลาดส่วนเล่าปี่นั้นคือคนขี้แพ้แต่สุดท้ายครับคนขี้ขลาดและคนขี้แพ้นั้นก็สามารถที่จะตีตัวมาเสมอเหมือนกับโจโฉได้เรียกได้ว่าเรื่องราวของสามก๊กนั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งว่าคนที่มาไกลอย่างเล่าปี่คนที่สืบทอดเชื้อสายในการปกครองแล้วครับอย่างซุนกวนแล้วก็โจโฉผู้ซึ่งเป็นข้าราชการเติบโตมาจากครอบครัวข้าราชการที่มีอำนาจบารมีอย่างมากมายอย่างมหาขันธีโจเทงซึ่งเป็นเพียงแค่เบอร์สองนะครับรองจากฮ่องเต้กลับกลายมาตกทุกข์ได้ยากแล้วสุดท้ายสามารถพังงาดกลับขึ้นมานะฮะโจโฉเนี่ยสามารถพังงาดกลับขึ้นมามาเป็นถึงอ๋องที่ยิ่งใหญ่ได้อะไรคือสาเหตุรายการ Samkok Express เราจะพูดคุยกันไปเรื่อยๆและก็พูดคุยกันถึงประเด็นนี้เรียกได้ว่าเป็นการถอดรหัสสกัดกลยุทธ์กันไปในตัวในการเล่าเรื่องเลยทีเดียวแล้วครับดังนั้นครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง story ของแมวเก้าชีวิตอย่างเล่าปี่ว่าตกทุกข์ได้ยากมากมายหลายครั้งแต่สุดท้ายก็กระเด็นกระดอนขึ้นมาเหมือนตุ๊กตาล้มลุกแล้วก็สามารถที่จะพังงาดขึ้นมาได้อย่างไรเรื่องราวในตอนนี้จะสามารถที่จะฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดพบกันหลังไตเติ้ลครับ ลมหายใจแห่งอิสรภาพได้หวนคืนมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของเล่าปี่อีกคราเมื่อเล่าปี่นั้นสามารถที่จะใช้แผนของกันหยงนะครับพละตัวเองนะฮะออกมาจากอ้วนเสี้ยวแล้วก็สามารถที่จะเดินทางออกมาไกลได้มากพอสมควรเล่าปี่พร้อมกับกันหยงและก็ซุนเขียนครับเดินทางมาจนกระทั่งถึงชายแดนของเมืองเหอเป่ยซึ่งแน่นอนละครับว่าทุกคนรู้กันดีว่าในขณะนั้นดินแดนเหอเป่ยนั้นเป็นเขตอิทธิพลของอ้วนเสี้ยวคู่ปรับใหญ่ของโจโฉและอ้วนเสี้ยวนั้นก็เรียกได้ว่าอยากจะเป็นฮ่องเต้ใจจะขาดเลยทีเดียวละครับเล่าปี่เห็นท่าว่าอยู่ไปนานๆชักไม่ค่อยเหมาะชักไม่ค่อยดีเดินทางออกมาท่าจะเข้าท่าเข้าทีดีกว่าเดินทางออกมาปรากฏว่ากวนอูครับก็มารออยู่คอยท่าอยู่แล้วละครับที่กระท่อมน้อยนะครับที่อยู่บริเวณชายแดนแล้วครับของดินแดนเหอเป่ยเมื่อเล่าปี่ซุนเขียนแล้วก็บีตกเดินทางมาจนกระทั่งถึงกระท่อมน้อยแห่งนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าล่ะครับกวนอูแล้วก็กวนเต๋งนะครับผู้ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยนะครับก็ออกมาต้อนรับสดิบดีก็เรียกได้ว่าคารวะอย่างมากมายมหาศาลเลยละครับแล้วก็กวนอูละครับดีใจแล้วครับเพราะว่าไม่ได้เจอพี่ชายมานานนะครับนับตั้งแต่มีการแตกพ่ายแล้วครับที่เมืองชีจิ๋วเมืองเสียวพ่ายแล้วก็เมืองแห่ฝือเนี่ยนะครับทำให้พี่น้องทั้งสองคนได้เจอกันก็เรียกได้ว่าผมเชื่อว่ากอดกันกลมเลยทีเดียวแล้วครับแม่คิดถึงก็คิดถึงใจจะขาดเลยทีเดียวแล้วครับแม่แล้วปรากฏว่าล่ะครับกวนเต๋งนะครับผู้ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับคุณลุงกวนเต๋งเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาต้อนรับเพียงแต่คนเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าคุณลุงกวนเต๋งนั้นก็ได้พานะครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้วครับอีกสองคนละครับซึ่งคนหนึ่งนั้นเก่งทางด้านบุญอีกคนหนึ่งก็เก่งทางด้านบูคนที่เก่งทางด้านบุญเนี่ยชื่อว่ากวนเหลงส่วนคนที่เก่งทางด้านบูเนี่ยชื่อว่ากวนเป๋งก็เรียกว่าอาเหลงอาเป๋งมาคารวะท่านเล่าปี่ซะสิท่านคนนี้เนี่ยเขาชื่อเสียงโด่งดังทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลไปทั่วดินแดนจีนในขณะนั้นก็ปรากฏว่าครับกวนเหลงกับกวนเป๋งก็คารวะท่านเล่าปี่โอ้โหอย่างนั้นล่ะครับแม่ กวนเต็งนี่แผนสูงแล้วครับคุณผู้ชมครับพาออกมาทำไมล่ะครับเราลอง reading between the line กันดูแล้วครับแม่เมากันสักเล็กน้อยแล้วครับเอามาฝากงานสิครับออกมาแม่มาต้อนรับขนาดนี้เอาใจขนาดนี้ให้ที่พักพิงกับกวนอูแล้วครับคนที่หนีมานะฮะโอ้โหเป็นไงฮะเสี่ยงนะฮะแล้วต้องการอะไรล่ะครับอยากจะฝากลูกครับเขาทำงานก็บอกเล่าปี่แล้วครับว่านี่ท่านเล่าปี่กวนเหลงคนนี้นะเขาเก่งเรื่องหนังสือหนังหาเขาเก่งมากนะวิชาการเนี่ยเขาเป็นฝ่ายบุญเขาเก่งส่วนอีกคนนึงเนี่ยชื่อกวนเป๋งโอ้โหคนนี้เก่งฝ่ายบูแล้วบอกได้เลยนะเก่งจริงๆช่วยงานท่านได้อย่างดียิ่งพูดไปพูดมาหันควับมาแล้วครับแหมคุณลุงแล้วครับคุณลุงกวนเต๋งหันมาหากวนอูแล้วครับแซ่เดียวกันแล้วครับแหมแต่ไม่รู้รู้จักกันเป็นญาติกันหรือเปล่าก็ฝากบอกท่านกวนอูท่านเอากวนเป๋งไปใช้งานสิไอ้คนนี้มันเก่งเชียวนะเอาไปช่วยงานกวนอูก็ประหลักประเหลือแล้วครับมานอนอยู่บ้านเขาทำไงล่ะครับเล่าปี่ก็มาเล่าปี่ก็แหม ถามอายุเท่าไหร่ละลูกกวนเป๋งก็บอกคุณลุงโอ้โหเรียกลุงเลยละมั้งคุณลุงผมสิบแปดเก่งด้วยนะช่วยงานเชียวนาหันไปหาท่านกวนอูบอกฝากตัวท่านกวนอูสิลูกบอกกวนเต๋งบอกฝากตัวท่านกวนอูสิลูกเอาทำไงล่ะครับตกกระไดพลอยโจรมัดมือชกซะอย่างนั้นกวนอูก็อ้าวแหมหน่วยก้านดีได้จิวฉองมาสักคนได้กวนเป๋งไม่คนคงไม่เปลืองข้าวเท่าไหร่คงไม่เปลืองข้าวสุกเท่าไหร่เรียกไม่เสียข้าวสุกเอางั้นก็มามามาทำงานด้วยกันกวนอูก็เลยรับนะฮะกวนเป๋งเข้ามาทำงานด้วยกันจะให้มันสนิทแนบชิดอย่างไรล่ะแม่เอากวนเป๋งมาเป็นลูกบุญธรรมก็แล้วกันโอ้โหท่านพ่อทันทีท่านพ่อโอ้ฝากตัวนะครับรับใช้นายเลยทีเดียวแล้วครับแม่ท่านพ่อก็เรียกได้ว่ากวนอูนั้นมีบารมีแล้วครับได้จิวฉองได้โจรมาคนได้ลูกเจ้าของบ้านกระท่อมมาคนคือกวนเป๋งแหมไม่ธรรมดา recruit กันมาตามเรี่ยไร่บายทางเลยทีเดียวแล้วครับ <laughs> อะไรนะเบี้ยบ้ายรายทางก็แหมเบี้ยบ้ายรายทางเรียกได้ว่า recruit กันมาเบี้ยบ้ายรายทางเลยเลยทีเดียวแล้วครับแม่เอาละครับพอฝากงานอะไรกันเรียบร้อยเจอกันก็ดีใจกันเป็นที่เรียบร้อยเล่าปี่ไม่รอช้าแล้วครับรับบอกกวนอูกันหยงซุนเขียนกวนเป๋งเดินทางกันได้แล้วเดี๋ยวงานเข้าเพราะว่าอ้วนเสี้ยวเดี๋ยวรู้ตัวเดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวพาคนมาปราบซะนี่ก็เลยทำการลาบอกลาพ่อเขาสิลูกนะมาหาพ่อใหม่หาพ่อบุญธรรมสิลูกก็ลาเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกันต่อไปแล้วครับโดยหมุดหมายก็คือเมืองเก๋าเซียจำได้ไหมครับว่าตอนนี้ครับเตียวหุยนั้นแหมไปตีแล้วครับขับไล่เจ้าเมืองคนเก่าน้อยใจเจ้าเมืองคนเก่าเหลือคณาแล้วครับเพราะว่าขอเสบียงเล็กเสบียงน้อยไม่ให้ก็เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแล้วครับเตียวหุยก็เลยทำการตีแล้วครับแหมจนกระทั่งเจ้าเมืองคนนั้นก็หนีไปแล้วฮะแล้วก็เตียวหุยก็ครองเมืองเก๋าเซียมที่เรียบร้อยก็ปรากฏว่าคณะเดินทางแล้วครับของเล่าปี่กวนอูกวนเป๋งก็เดินทางกันมาแต่ยังไม่ถึงเมืองเก๋าเซียก็พาไปแวะแล้วครับแหมไปแวะที่เขาโงจิวสันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกวนอูเนี่ยก็พยายามที่จะ recruit ให้คนมาเสริมทัพแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่แตกพ่ายที่ชีจิ๋วเนี่ยก็แทบจะไม่มีคนแล้วครับที่จะใช้งานในการรบได้ปรากฏว่าก็ใช้ให้จิวฉองนี่แหละครับซึ่งเคยเป็นอดีตโจรเนี่ยนะฮะให้ไปหาเพื่อนที่เป็นโจรเหมือนกันที่เคยฝากตัวอยากจะรับใช้กวนอูเหมือนกันก็คือหุยง่วนเสียวละครับบอกให้ไปรวบรวมสมัครพรรคพวกโจรประมาณสัก สี่ห้าร้อย คนให้มาทำการร่วมกันนะมาทำการอยู่ในคาถาแล้วครับของกวนอูจะได้มีฐานกำลังในการไปปะทะแล้วก็ขยายดินแดนต่อไปก็ปรากฏว่าจิวฉองล่ะครับซึ่งเป็นเพื่อนของหุยง่วนเสียวนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าโจรอยู่ที่เขาโงจิวสันเนี่ยขี่ม้ามาครับไม่ได้ขี่มาธรรมดาครับเลือดโชกแล้วครับโอ้โหโชกทั้งตัวม้าเมอเปื้อนเลือดของจิวฉองกันโอ้โหเรียบร้อยเลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็มีลูกน้องติดตามมาสักสิบคนโซซัดโซเซเดโอโซซัดโซเซมาก็มาเจอนะท่านเล่าปี่กวนอูท่านกวนอูแย่แล้วบอกแย่อะไรเรามีอะไรที่มันแย่ปรากฏว่าล่ะครับจิวฉองนะครับเล่าให้กวนอูฟังแล้วครับว่าที่เขาโงจิวสันนั่นนะก็ไปกำลังเจรจาพูดคุยกับหุยง่วนเสียวแล้วปรากฏว่าหุยง่วนเสียวเนี่ยเขาก็ยินดีแล้วก็จะพาพวกขุนโจรอะไรมากันทั้งหลายเนี่ยมาร่วมกับท่านกวนอูเอาแล้วมันเป็นยังไงล่ะไปไงมาไงทำไมเลือดโชกขนาดนี้ล่ะก็ปรากฏว่าจิวฉองบอกว่าก็ในขณะคุยกันนี่ก็ปรากฏว่ามีคนนึงโอ้โหเป็นนักรบรูปร่างใหญ่โตขี่ม้ามาเราก็กะว่าจะไปขโมยไปสอยของเขาซะหน่อยละแหม ติดนิสัยโจรจิวฉองก็ว่างั้นละครับก็ปรากฏว่าละครับหุยง่วนเสียวก็ไม่รอช้าละครับพาลูกน้องบนเขาเนี่ยลงไปปล้นชายผู้นั้นที่รูปร่างกำยำล่ำสันตัวสูงใหญ่เลยทีเดียวละครับหน้าขมึงถึงเดินทางมาไม่รู้อกหักหรือเปล่าหน้าตาไม่ค่อยสู้ดีหุยง่วนเสียวบอกหยุดนะมาให้โจรจับซะดีๆชายผู้นั้นนิ่งไม่ไหวติงแม้ในตานั้นผ่านความทุกข์ความโศกความเศร้ามาแต่ก็พร้อมที่จะปะทะอีกคราร่างกายต้องการการปะทะไง <laughs> ก็ปรากฏว่าหุยง่วนเสียวบอกพี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้วไม่ฟังใช่ไหมพี่พูดไม่ฟังใช่ไหมหุยง่วนเสียวเลยทำการเปิดก่อนครับหุยง่วนเสียวเป็นคนเปิดเปิดก่อนเลยชายผู้นั้นก็เข้าไปแล้วครับก็ไปปะทะกันกับโปป้าโปป้าโอ้โหหุยง่วนเสียวเรียกได้ว่าไม่ถึงเพลงนะครับยังไม่ทันหุยเหอหุยเหอยังไม่ทันถึงหนึ่งเพลงแล้วครับก็ปรากฏว่าชายผู้นั้นครับจัดการเอาโพแล้วครับโอ้โหหุยง่วนเสียวเนี่ยจะต้องตกมาลาโลกไปแบบไม่สมัครใจตรงนั้นปรากฏว่าพวกบรรดาสมุนโจรทำไงครับทำไงครับสัญชาตญาณโจรทำไงทำไงเปลี่ยนนายสิครับแหมนายใหญ่โดดเกาะนายตกโดดถีบแล้วครับแหมโทษถีบนายก็วิ่งไปหานักรบคนนั้นแหละครับแล้วบอกว่าขอสวามิภักดิ์ต่อท่านผู้เก่งกาจก็ปรากฏว่านักรบผู้นั้นก็บอกว่าเอาละได้ได้ได้ก็เลยพาขบวนโจรครับขึ้นไปบนเขาโงจิวสันกลายเป็นหัวหน้าโจรคนใหม่กวนอูบะอูบาแบบนี้มันไม่ได้เรื่องเลยเอาแล้วยังไงล่ะทำไมท่านจิวฉองถึงเลือดสาดอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นจิวฉองก็เลยเล่าต่อไปแล้วครับว่าหลังจากนั้นพอเห็นหุยง่วนเสียวนั้นเสียท่าก็ไม่พอใจว่าจะไปล้างแค้นให้เพื่อนไม่ได้ประมาณฝีมือเท่าไหร่หรอกก็ไม่รู้ก็ไปด้วยใจแล้วครับแม่ก็เข้าไปบุกต่อสู้กันก็ไปท้ารบก็ปรากฏว่าชายผู้นั้นล่ะที่เป็นเหมือนนักรบกำยำเนี่ยก็ลงมาต่อสู้สู้ไปสู้มาโดนไปประมาณห้าแผลไม่ไหวเลือดอาบหนีมาดีกว่าก็เลยมาเจอท่านกวนอูในระหว่างทางนี่แหละที่จะมาถึงเขาโงจิวสันกวนอูบอกมาเดี๋ยวข้าจัดการให้เดี๋ยวไปเคลียร์ให้เองก็เลยพาคณะเดินทางครับของเล่าปี่นะฮะเดินทางไปจนกระทั่งถึงเชิงเขาโงจิวสันกะว่าจะไปเคลียร์ไปจัดการซะหน่อยก็ปรากฏว่านักรบคนนั้นก็รีบนะลงมาทุกคนก็ต้องตกใจแล้วครับว่ามันอะไรกันนักรบคนนั้นแทนที่จะพุ่งเข้ามาทำร้ายนะครับพวกกวนอูจิวฉองหรือว่าเล่าปี่กลับกลายเป็นกระโดดกระโจนลงมาจากหลังม้าแล้วรีบลงไปนะครับคุกเข่าข้างหนึ่งแล้วก็มาทำการคารวะท่านเล่าปี่นักรบคนนั้นครับเล่าปี่ลงไปมองครับไม่ใช่ใครอื่นครับเขาคือจูล่งครับเตียวจูล่งแห่งเสียงสันโอ้ยเล่าปี่จูล่งจูล่งกันเล่าปี่ท่านเล่าปี่บอกจูล่งโอ้ท่านเล่าพอแล้วจะเล่าต่อไปไงมาไงล่ะน้องนี่ท่านเล่าปี่ดีใจจังเลยได้เจอท่านเล่าปี่คิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอแล้วเล่าปี่บอกเล่ามาสิมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมาเป็นหัวหน้าโจรได้ยังไงมันต้องมีเรื่องมีราวมี story เล่ามาเลยเล่ามาเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จูล่งครับก็เลยทำการเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับให้กับเล่าปี่ได้รับทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าจูล่งนั้นอยากจะมาทำงานกับเล่าปี่นะครับซึ่งในขณะนั้นจูล่งทำงานอยู่กับกองซุนจ้านอดีตเจ้าเมืองปักเป๋งกองซุนจ้านเนี่ยเขาเคยเรียนหนังสืออยู่ในสำนักของท่านเต้เฮียนนะครับซึ่งเรียนรู้นะฮะเรื่องราวชีวิตอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งบุญทั้งบูเนี่ยกับเล่าปี่ก็เรียกได้ว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องแล้วครับกองซุนจ้านนั้นอายุมากกว่าเล่าปี่ก็เลยกลายเป็นพี่ของเล่าปี่เล่าปี่เคยได้ไปอาสานะครับช่วยกองซุนจ้านหลายต่อหลายครั้งนะครับทำให้กองซุนจ้านนั้นรอดจากเงื้อมือของศัตรูมาได้มากมายซึ่งนั่นแหละครับในขณะที่เล่าปี่กวนอูแล้วก็เตียวหุยไปทำการช่วยเหลือกองซุนจ้านเตียวจูร่งนั้นก็ เรียกได้ว่าย้ายขั้วย้ายข้างแล้วครับเมื่อก่อนทำงานอยู่กับอ้วนเสี้ยวแต่ว่าอ้วนเสี้ยวไม่เคยเห็นความสามารถของจูล่งไปเชื่อใจงานเหลียงกับบุญทิวนะฮะจูล่งก็อาจจะน้อยใจก็เลยย้ายข้างนะครับมาทำงานอยู่กับกองซุนจ้านซึ่งถ้าเรียกเทียบกันเป็นบริษัทก็เป็นบริษัทขนาดเล็กอ่ะยังไม่เติบโตมากเท่าไหร่ก็ปรากฏว่าทำงานกับกองซุนจ้านมามาเจอเล่าปี่ก็ขออยากจะย้ายข้างมาทำงานกับเล่าปี่เพราะว่าถูกชะตากันก็เรียกได้ว่าเคมีตรงกันแต่เล่าปี่ก็ยังมีความเกรงอกเกรงใจกับกองซุนจ้านอยู่มากไม่อยากจะเป็นศัตรูกับกองซุนจ้านดังนั้นเล่าปี่ก็เลยบอกกับจูล่งไปก่อนหน้านี้แล้วครับว่าให้ทำงานอยู่กับกองซุนจ้านไปก่อนวันหน้าเราสองคนก็อาจจะมีโชคชะตาที่พามามาเจอกันลมพัดหวนมาเจอกันได้ทำงานร่วมกันอีกก็เป็นได้นะน้องนะจูล่งก็ฟังแต่โดยดีแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเรื่องราวมันก็วุ่นวายแล้วครับเพราะว่าอ้วนเสี้ยวนั้นได้กรีธาทัพมาทำการบุกนะครับเมืองปักเป๋งต้องการที่จะมาแหมบทขยี้ให้กองซุนจ้านต้องบทขยี้เลยก็ปรากฏว่าอ้วนเสี้ยวนั้นสามารถที่จะเอาชนะกองซุนจ้านได้โดยกองซุนจ้านนั้นมัวแต่ตั้งหลักอยู่ในเมืองแล้วครับซึ่งนั่นทำให้อ้วนเสี้ยวนั้นสามารถที่จะบุกเข้ามาได้จูล่งเห็นท่าไม่ดีก็เตรียมจะหนีแล้วครับเพราะว่าไม่รู้จะทำอย่างไรส่วนกองซุนจ้านและครอบครัวนั้นทำการปลิดชีวิตตัวเองครับเรียกได้ว่าไม่ยอมพ่ายแพ้ทำการปลิดชีวิตตัวเองกองซุนจ้านก็เลยต้องลาโลกไปเมื่ออ้วนเสี้ยวสามารถเข้ามายึดครองเมืองปักเป๋งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้วนเสี้ยวก็มาทำการทาบทามแล้วครับมาทำการ recruit อยากจะให้จูล่งนั้นไปทำงานอยู่กับอ้วนเสี้ยวด้วยจูล่งนั้นไม่สบายใจแล้วก็ไม่ชอบคนอย่างอ้วนเสี้ยวแล้วก็รู้ว่าคนรอบข้างอ้วนเสี้ยวนั้นมีหลายก๊กหลายฝ่ายนะถ้าเข้าก๊กผิดก็ลำบากยากเย็นก็เรียกได้ว่าอ้วนเสี้ยวนั้นเป็นกลุ่มใหญ่เป็นคณะใหญ่แต่ว่าภายในคณะใหญ่ของอ้วนเสี้ยวนั้นมีก๊กเล็กก๊กน้อยอยู่เต็มไปหมดจูล่งไม่ชอบไม่อยากไปทำงานในลักษณะที่ไม่มีเอกภาพไม่มีเสถียรภาพดังนั้นจูล่งจึงได้พยายามหาทางแล้วครับที่จะบ่ายเบี่ยงแล้วก็หลบหนีมาจนกระทั่งโซซัดโซเซขี่ม้ามาจนกระทั่งถึงเขาโงจิวสันก็มาเจอหุยง่วนเสียวที่จะมาปล้นนี่แหละก็เลยทำการสังหารหุยง่วนเสียวแล้วก็ทำการจับนะฮะให้พวกโจรทั้งหลายเนี่ยมาเป็นลูกสมุนไปก่อนจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยในระหว่างทางที่โซซัดโซเซมาเนี่ยจูล่งเองก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเล่าปี่ก็เตรียมนะฮะที่จะไปหาเล่าปี่ที่เมืองชีจิ๋วแต่พอไปถึงใกล้ๆเมืองชีจิ๋วก็ได้ข่าวแล้วครับว่าชีจิ๋วนั้นแตกแล้วโจโฉทำการยึดครองได้แล้วแล้วก็ทราบว่าท่านเล่าปี่นั้นไปทำการเข้าร่วมอยู่กับท่านอ้วนเสี้ยวไปขอพักพิงอยู่กับท่านอ้วนเสี้ยวจูล่งนั้นไม่สามารถที่จะบากหน้าแล้วครับตากหน้าไปหาอ้วนเสี้ยวได้อีกเพราะว่ากลัวว่าอ้วนเสี้ยวนั้นจะไม่สบายใจแล้วก็มีความหวาดระแวงนะครับต่อจูล่งดังนั้นก็เลยทำการโซซัดโซเซมาที่เขาโงจิวสันแล้วก็สามารถที่จะทำการจัดการให้หุยง่วนเสียวนั้นต้องลาโลกไปแล้วก็ทำการยึดครองอาณาบริเวณตรงนั้นเอาไว้เป็นฐานที่มั่นไปก่อนเล่าปี่ได้ยินสิ่งที่จูล่งได้เล่ามาทั้งหลายแล้วก็ได้พบเจอหน้าจูล่งนะครับจริงๆทั้งสองคนนี้เขามีความสนิทชิดเชื้อมีความรักใคร่มีความเอ็นดูซึ่งกันและกันนะครับเล่าปี่มีความเมตตาครับทำการชักชวนบอกว่าจูล่งมาทำงานกับพี่ไหมทำงานกับพี่เจริญนะเราจะโตไปด้วยกันเราจะเจริญไปด้วยกันจูล่งบอกว่าตั้งแต่จูล่งเกิดมาไม่เคยเห็นใครที่มีจริยธรรมและคุณธรรมเทียบเท่าท่านเล่าปี่เลยจูล่งมีความศรัทธามีความรักใคร่มีความรู้สึกว่านับถือท่านเล่าปี่ และณบัดนี้ขอให้คำสัญญากับท่านเล่าปี่ว่าจูล่งจะทำงานกับท่านเล่าปี่จะรับใช้ท่านเล่าปี่ตราบจนชีวิตของจูล่งนั้นหาไม่เล่าปี่ดินเช่นนั้นดีใจทั้งสองคนเข้าทำงานร่วมกันเล่าปี่รับจูล่งเข้ามาทำงานกับเล่าปี่เรียกได้ว่าจูล่งฝากตัวรับใช้นายอย่างเล่าปี่อย่างแท้ทรูครับทั้งหมดก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งครับพากันเดินทางแล้วครับมาจนกระทั่งถึงเมืองเกาเซียก็ปรากฏว่าเตียวหุยนั้นได้พาบีตกบีฮองนะครับมาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วครับดีใจฮะเตียวหุยพอเห็นหน้าเล่าปี่นั้นโอ้โหน้ำตาแทบตะเล็ดเลยนะฮะน้ำตาไหลเลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็พี่ใหญ่ได้เจอแล้วพี่ใหญ่ทั้งหมดก็เรียกได้ว่าล้มม้าล้มวัวล้มแพะล้มอะไรก็ไม่ล้มแกะอะไรมันมีอะไรตรงแถวนั้นก็ล้มหมดแล้วครับแล้วก็ทำการจัดงานเลี้ยงซะยกใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็คืนเคลงก็เฮ เฮโอ้โหก็ดีใจกันใหญ่ครับพี่น้องกลับมาเจอหน้ากันอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ธรรมดากลับมาคราวนี้ครับกวนอูนั้นได้จิวฉองกับกวนเป๋งมาเป็นกำลังเสริมส่วนเล่าปี่นั้นได้ถึงจูร่งเลยนะครับจูร่งนะครับแหมมาเป็นทหารอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสังกัดแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นทหารที่เป็นขุนศึกที่มีความสามารถเล่าปี่นั้นทำการพูดคุยนะครับในลักษณะของการรื่นเริงสังสรรค์ไปพอสมควรแล้วหลังจากนั้นเล่าปี่ก็เข้าเรื่องแล้วครับบอกว่าเกาเซียนั้นเป็นเมืองที่ดีก็จริงแต่เล็กเกินไปสำหรับเราดังนั้นเล่าปี่จึงอยากจะชวนทุกคนนี้ไปอยู่ที่เมืองยีหลำซึ่งที่เมืองยีหลำนั้นมีเล่าเพ็กแล้วก็กงเต๋ารออยู่แล้วก็เรียกได้ว่าเล่าปี่นั้นวางเกมถูกแล้วครับเพราะว่าชัยภูมินะครับของเมืองเกาเซียนั้นคงจะไม่ค่อยดีพอแล้วครับแล้วก็จะพาทุกคนไปที่เมืองยีหลำซึ่งดีกว่าแล้วก็มีฐานทัพของลูกน้องโจรนะฮะอดีตโจรพวกผ้าเหลืองอย่างเล่าเพ็กแล้วก็กงเต๋ารออยู่ดังนั้นณจุดนั้นก็จะทำการซ่องสุมกำลังไม่ว่าจะเป็นคนเป็นม้าเป็นเสบียงแล้วหลังจากนั้นก็คิดการใหญ่ต่อไปทุกคนเห็นชอบด้วยกับสิ่งที่เล่าปี่เล่าให้ฟังครับก็พากันเดินทางไปโดยมีเล่าเพ็กและกงเต๋าที่ดูแลเมืองยีหลำให้เล่าปี่นั้นมาต้อนรับแล้วทุกคนก็เข้าสู่เมืองยีหลำทำการปักหลักปักฐานทำการรีครูทหารทำการเพิ่มม้าเพิ่มกำลังพลเพิ่มเสบียงทำการซ่องสุมคนซ่องสุมกำลังพลซ่องสุมเสบียงจนกระทั่งเมืองยีหลำนั้นเป็นเมืองที่มีความเข้มแข็งแล้วก็พร้อมแล้วครับที่เล่าปี่จะคิดการใหญ่มาจะกล่าวถึงอ้วนเสี้ยวแล้วครับแม้ที่แคว้นกีจิ๋วนะครับดินแดนเหอเป่ยนั้นอ้วนเสี้ยวก็เริ่มที่จะรู้แล้วครับว่าเล่าปี่นั้นไปไม่กลับหลับยังตื่นอยู่นะแล้วก็ทำการเทอ้วนเสี้ยวแล้วครับแหมเทเทไปที่เรียบร้อยแล้วครับแหมอ้วนเสี้ยวนั้นโกรธมากแล้วครับแหมโกรธจริงๆแล้วครับเพราะว่าจริงๆก็คือเสียหน้าแล้วครับเพราะว่าโดนหลอกแล้วครับโดนเล่าปี่หลอกซะตุนซะเปื่อยเลยทีเดียวแล้วครับแหมอ้วนเสี้ยวแล้วครับก็เลยทำการเตรียมแล้วครับที่จะสั่งให้ทหารนะครับแหมรวบรวมกำลังพลเพื่อจะบุกไปบดขยี้เจ้าเล่าปี่ให้ราบคาบไปเลยทีเดียวแล้วครับแม่อย่างไรก็ตามแล้วครับที่ปรึกษาคนเก่งคนหนึ่งแล้วครับของอ้วนเสี้ยวที่ชื่อว่ากัวเต๋าครับก็ทำการทัดทานอ้วนเสี้ยวไว้ก่อนแล้วครับว่าท่านอ้วนเสี้ยวทำแบบนี้ไม่ดีเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะ save กำลังพล save เสบียง save ม้า save แผนการ save timing save เวลาทุกอย่างเพื่อจะไปทำการปราบศัตรูหมายเลขหนึ่งของเราอย่างแท้จริงอ้วนเสี้ยวก็เลยถามว่าท่านกัวเต๋าศัตรูหมายเลขหนึ่งของเรานั่นคือใครกันหรือในความคิดเห็นของท่านกัวเต๋ากัวเต๋าบอกว่าศัตรูหมายเลขหนึ่งนั้นก็คือโจโฉ เราจะต้องทำการปราบโจโฉดังนั้นแม้ว่าจะไม่ได้เล่าเปียวไม่มีเล่าปี่อยู่ด้วยแต่ตอนนี้มีอยู่คนคนหนึ่งที่มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งเขาทำการปราบทั่วสารทิศในดินแดนเขตกังตังสามารถยึดหัวเมืองใหญ่ได้ถึงหกหัวเมืองใหญ่คนนั้นคือซุนเซ็กแห่งกังตังอ้วนเสี้ยวเห็นชอบด้วยบอกอุบะอย่างนี้มันดีจริงๆไปตามเจ้าซุนเซ็กมาไปบอกว่ามาช่วยกันมาช่วยกันปราบโจโฉแล้วมาแบ่งผลประโยชน์กันกัวเต๋าบอกได้เลยนายท่านก็เลยทำการจัดเตรียมแล้วครับให้มีทูตนะครับเดินทางไปที่เขตกังตังเพื่อไปทำการเจรจากับซุนเซ็กให้มาทำการร่วมมือแล้วครับเป็นพันธมิตรนะครับกับอ้วนเสี้ยวในการเข้าตีโจโฉที่พระนครฮูโตกันเลยทีเดียวแล้วครับมาจะกล่าวถึงฟากฝั่งของเขตกังตังกันบ้างแล้วครับแหมตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเนี่ยนะครับซุนเซ็กนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลร่วมด้วยกับจิวยี่ในการปราบนะครับดินแดนในเขตกังตังแล้วก็สามารถยึดหกหัวเมืองใหญ่ในบริเวณนั้นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อมีความดีความชอบแน่นอนว่าซุนเซ็กนั้นได้มาซึ่งแบบเถื่อนๆแล้วครับแหมไม่ได้ถูกกฎหมายเท่าไหร่ซุนเซ็กก็ต้องการอำนาจที่เป็นทางการมาประดับบารมีของตัวเองเช่นเดียวกันจึงทำการส่งทูตนะครับไปที่พระนครฮูโตแล้วครับไปแจ้งข่าวแล้วครับให้โจโฉได้ทราบว่าตนเองนั้นได้ปราบกบฏอะไรต่างๆนะคนที่แข็งเมืองต่างๆไว้ให้ได้เรียบร้อยแล้วก็เลยทำการขอตำแหน่งแล้วครับแหมอยากจะมีความดีความชอบซุนเซ็กส่งทูตไปที่พระนครฮูโตไปเจรจากับโจโฉเพื่อขอตำแหน่งนะฮะทางการทหารนะครับที่ชื่อว่าต้าซือหมานะครับให้กับซุนเซ็กซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใหญ่โตมากเลยทีเดียวแล้วครับโจโฉบอกว่ามันมากไปไม่ให้พอซุนเซ็กได้รับทราบข่าวนี้นะครับซุนเซ็กไม่พอใจบอกว่าแหมจะทำการยกกองทัพไปบดขยี้เจ้าโจโฉที่พระนครฮูโตไม่พอใจนี่มันอะไรเพราะซุนเซ็กนั้นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงกำลังใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับไม่พอใจเลือดร้อนต้องการที่จะทำการปราบโจโฉในบัดดลความเข้มข้นแหมกำลังบังเกิดขึ้นแล้วครับซุนเซ็กกำลังเลือดเดือดเลือดเดือดอยากจะปราบโจโฉเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วครับว่าขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับกลยุทธ์ต่างๆโดยไม่บ่ายเบี่ยงแล้วครับว่าเป็นกลยุทธ์ทางฝากฝั่งของซีกโลกตะวันออกหรือซีกโลกตะวันตกผมได้จัดทำ Migs Academy ขึ้นมาในช่องทาง The Story Review สามารถไปรับชมกันได้ผมจะทำการแปะลิงก์เอาไว้ใน description ทางด้านล่างสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณผู้ชมอย่างมากพบกันใหม่ในคลิปต่อไปใจเจี้ยนขอให้มีความสุข thank you สวัสดีครับ